ผมจะมาเปิดตัวเครื่องลากแบบ อัตโนมัติแบบไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับผมสุดแปลกมากๆครับเครื่องลากแบบอัตโนมัตินะครับผม เครื่องลากแบบอัตโนมัติล้อแท็กด้วยนะครับผมจะเป็นยังไงจะเป็นรูปแบบไหน เราไปดูได้เลยครับ ผม ไม่เคยเห็นแน่นอนครับไม่เคยเห็นแน่นอนไม่เคยเห็นแน่นอน ไม่เคยเห็น นะครับผมคิดว่า ไม่มีอ่ะบ้านเราคิดว่าไม่มีนะครับผมเพราะว่ามันแปลกมากๆเลยคุณผู้ชม มันแปลกมากๆเลยนะครับหาดูยากด้วยนะครับผม ซึ่งไม่รู้ว่าของจริงอ่ะมันมีอยู่หรือเปล่านะครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูกันได้เลยครับผม ไม่รู้ว่าของจริงมีหรือเปล่านะครับแต่ว่าที่รู้ในเกมมีนะครับผมตอนนี้นะมีแล้ว มันมีอีกแล้วมันมีกับความมันอุ้ยไม่ใช่ดีกว่า <laughs> พี่หลบพี่ โอ้รถบ้าอะไรวะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นรถไฟฟ้าโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้านะที่เพิ่มมาในฟา22นะไม่รู้ว่าฟา25จะมาอีกหรือเปล่านะครับ แล้วมันสามารถยกอันนี้ได้ปะ ไอ้รถคันนี้มันขับเคลื่อนล้อหน้านะครับผม อุ้ยยกได้นี่หว่า เดี๋ยวผมเอารถออกก่อนนะครับอันนี้อยู่ในฟา19นะครับผม ไอ้ตัวนี้ไม่มีแอร์นะครับ เป็นรถที่เป็นเครื่องยนต์นะครับ รถเครื่องยนต์มันเวลาล้อมันก็จะใหญ่ๆนิดนึงนะครับ ก็สามารถไปยกนอกสถานที่ได้นะครับ ยกก็พวกแบบว่าข้างนอกอ่ะก็ถ้าเป็นไฟฟ้าก็เน้นในโรงงานนะครับ อย่างเดียวเลยนะครับผมในโรงงานอย่างเดียวเลยนะครับก็จะครับ วันนี้เราจะมาเปิดตัวรถคันนี้นั่นเองนี่ครับ ดูดิมันดูล้นๆใช่ไหม มันดูล้นๆผมไม่แน่ใจว่ามีบั๊กหรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะ สไลด์แน่นอนนะครับแท็กเนี่ย โอ้แท็กเขาเก็บรายละเอียดไม่ค่อยไอ้นี้นี่ว่าไม่ค่อยไอ้เขาเรียกว่ามันไม่เงาอ่ะ สังเกตได้ว่ามันจะมีตัวล็อกพ่วงนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีตัวต่อพ่วงด้วยนะครับแล้วก็จะมีตัวล็อกคืออเนกประสงค์เลยนะครับแล้วก็จะมีตัวไถด้วยนะคุณผู้ชม <laughs> คือไอ้รถคันนี้อ่ะเน้นใช้ในโรงงาน เน้นใช้ในโรงงานพื้นที่กว้างๆ คือไม่ต้องใช้คนขับ ใช้รีโมทคอนโทรลนะครับผม แล้วเป็นแท็กด้วยนะครับคุณผู้ชมแท็กแบบนี้ก็เน้นแบบว่าทางโคลนๆนะครับทางที่เป็นดินแบบไซต์งานก่อสร้างนิดนึง นะครับผมนะ ใช้งานก่อสร้างนิดนึงเป็นแท็กเหมือนรถขุดเลยเนี่ย อ้าวเฮ้ยรถโอ้โห roller ไม่มีเลย <laughs> รถมันวิ่งได้ไงวะเนี่ย โอ้ roller ไม่มีเลย carrier ไม่มีสักตัวเลยนะผม roller ก็ไม่มีน่าจะ bug นะครับ เอ้ยฝั่งนี้มีตัวเดียว roller มีตัวเดียววะ1 2 3 4 5 6 7 roller 7ตัวนะครับ carrier ไม่มีนะครับ ช่วงล่างของเขา เนี่ยครับ ก็ช่วงล่างก็ถือว่าทำโอเคอยู่นะ มันอาจจะเตี้ยๆนิดนึงนะครับผม จุดประสงค์ของรถคันนี้ก็น่าจะเอาไว้ขนย้าย พวกพ่วงพวกเนี้ยนะครับผมพวกพ่วงดินพ่วงดินพ่วงอะไรก็ว่าไปนะครับพ่วงดินหรือพวกตู้คอนเทนเนอร์อะไรประมาณนั้นอ่ะขนย้ายนะครับผม เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ขนย้ายอะไรประมาณนั้นอ่ะนะครับผม อุ้ยอันนี้สีดำดีกว่าวะ ดำทมินได้เลยดำทมินได้เลย ดำทมินได้เลยดำทมินพ่อหนุ่มดำทมิน มันต้องพ่อหนุ่มคนแดนะครับผม อ๋อลายแม็กสวยนะเนี่ย ลองขึ้นดูดิอันนี้ผมขึ้นแล้วนะครับ เฮ้ยแล้วมีเครื่องเสียงเครื่องเลยแล้วเครื่องมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยมันรถแบบนี้มันต้องใช้แบตเตอรี่ไม่ใช่เหรอวะ เนี่ยมันช่องใส่แบต ล้วนๆเลยเนี่ย ผมคิดว่าเขาน่าจะทำผิดนะสไลด์ไหมแต่ผมคิดว่าสไลด์นะนั่นไงโห เพราะว่าไฟ22อะถ้าไม่ใช่รถดีจริงๆอะ สไลด์ 100% นะครับ ใช้ในโรงงานนะครับผมรถคันนี้เอ้ยมี เร่งเครื่องด้วยว่ะ โห มันสไลด์อยู่แล้วเนาะคุณผู้ชมเนาะ แล้วสามารถต่อพ่วงแบบพ่วงธรรมดาก็ได้นะครับ เน่ เน่เป็นไง เนี่ย ความเร็วเขาไม่ค่อยสูงนะผม <laughs> มันดูแปลกๆว่ะ มันดูแปลกๆนะ แบบเหมือนทำไว้สำหรับเคลื่อนย้ายในโรงงานหรือว่าเคลื่อนย้ายตามไซต์งานที่เป็น ทางเละๆอะไรประมาณนี้นะครับผมเนี่ยเห็นไหม ไว้สำหรับเคลื่อนย้ายทางที่เป็นงานเละๆอ่ะ โอ้โหหัวขับก็ไม่มีนะครับใช้รีโมทเอานะครับผมแม่ แปลกมากๆเลยนะ ผมเพิ่งเคยเห็นนะ แปลกมากแปลกมากแต่มันสไลด์แบบโอ้โห นี่ครับเราใช้ฝั่งตัวเดินอ๋อ มันเป็นเฟืองทั้งสองฝั่งเลยนี่หว่านี่ก็เฟืองตัวนี้ก็เฟืองแต่ว่าตัวนี้จะเป็นล้อนำโอ้ อันนี้ไม่น่าใช่อันนี้มันน่าจะ นี่ต้องเป็นล้อนำดิจะเป็นเฟืองได้ไงอ่ะ อันนี้เรา โอ้แล้วฝั่งขับเคลื่อนไปอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ทำไมมันดูแบบแปลกๆจังเลยวะ แปลกมากเลยนะคุณผู้ชม แต่ มีแต่ด้วยนะครับ แปลกมากเลยนะครับดูดิ เฮ้ยทำไมมุมอันนี้มันสูงจังวะ แปลกมากนะครับ <laughs> มีไซเรนด้วยเอ้ยมีไซเรนด้วยนี่แป๊บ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 ดี ตัดตัดตัดนี่ สำหรับการเคลื่อนย้ายนะครับผม ตามจริงมันสามารถที่จะตั้งระบบ A อวยหัวใครอุ้ย AI ก็ได้นะครับนี่ AI ระบบ AI เนาะ ไม่รู้ตั้งได้หรือเปล่าผมลองตั้งดูก่อน เดี๋ยวผมซื้อมาอีกสักประมาณ2 คันแล้วกันนะครับ ไม่รู้ตั้งได้หรือเปล่านะAI หัวขวดอุ้ย A อวยหัวใครอุ้ยไม่ใช่ ไม่รู้ตั้งได้หรือเปล่านะผมจะตั้งมาตรงนี้ ไม่ได้ว่ะเหมือนจะไม่ได้นะครับ ไม่ได้คุณผู้ชม โอ้โหไม่ได้ว่ะ AI หัวขวดตั้งไม่ได้นะครับผมแม่ cancel โอ้โห มาตรงนี้ดิ มาตรงเนี้ยเดินแค่เดินหน้ามาตรงเนี้ยเอา อะไรของพี่เนี่ยหันไปทางนู้นดิ แล้วก็สตาร์ทปุ๊บ เฮ้ยนี่ไงไปได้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  เฮ้ยไปได้ไปได้ไปได้เดี๋ยวซื้อมาอีกซื้อมาอีกสัก2 คันเนาะ ซื้อมาอีกซื้อมาอีก เป็น แก๊งรถ AI นะครับผมแก๊งรถ AI เดี๋ยวผมหาพ่วงก่อนนะครับหอม เดี๋ยวผมหาพ่วงอะไรนะครับหอม คือมันแรงมากๆเลยนะผู้ชม ก็สามารถที่จะใช้พ่วงแบบนี้ก็ได้นะครับผมเนี่ยครับพ่วงแบบ พ่วงอะไรก็ไม่รู้เลย <laughs> เอาว่าจัดมา แล้วก็จะสามารถที่จะ พ่วงแบบนี้ก็ใช้ได้นะครับ ยาวๆแต่มันยาวเกินไปดิ มันยาวเกินไป เราใช้อันนี้พอแล้วก็เราก็จะมาใช้อันนี้ด้วยนะครับผม โอ้ไม่ต้องซื้ออะไรทั้งสิ้นอ่ะ พี่รอตรงนี้ก่อนนะพี่เดี๋ยวผมไปเอามาอีกก่อน เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคุณผู้ชม ว้าว เอ้าแล้วไอ้นั้นมันไปอยู่อะไรตรงนั้นน่ะ โอ้สภาพจริงๆเลยเว้ย อะไรแล้วพี่ไปอยู่อะไรตรงนั้นล่ะพี่ นี่ ขายซื้อใหม่คุณผู้ชมไม่ได้อะไปอยู่งั้นอะเอาออกไม่ได้หรอกนะผม เดี๋ยวผมจะเอาแบบเลียงกันเดินไปเลยนะครับผมเลียงกันเดินไปเลยนะครับ เฟิร์มสุดยอดมากสุดยอดมาก ชวบชวบเลย แก๊ง AI จะครองโลกนะครับผม อู้แรงมากเลยดูดิ แรงมากเลยนะครับ นี่ครับเอาอันนี้ลงก็ได้ชน AI ชนกัน AI ชนกัน นี่ครับเอาล้อลงนะครับ หลบครับหลบหลบหลบนะครับหลบนะครับแป๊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 บนี่ครับหลบครับหลบ นี่ครับ AI มาแล้วครับ AI ทำงานแล้วครับผม เราสามารถใช้ AI เดินก็ได้นะครับคุณผู้ชม นี่เห็นไหมโอ้โหดูเวลามันเลี้ยวดิ โอ้แรงมากเลยนะแรงมากๆเลยคุณผู้ชม ความเร็วสูงสุดที่8นะครับผม โอ้แรงแรงแรงจัดเลยแรงจริงๆเลยนะครับผม แรงมากๆแรงมากๆแรงมากๆ เดี๋ยวผมใช้อีกคันนะครับผม เดี๋ยวผมจะ เดินไปพร้อมๆกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นะ โอ้ นี่ครับ แต่เสียงเดินผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่วะ โหเตี้ยมากเลยนั่นน่ะแต่มันพอดีกับรถเลยนะครับ แล้วแบบแรงด้วยนะครับ นี่ โอ้แรงมากแรงมากดูดิดูมันหมุนดิ โอ้โหแรงมากแรงมาก โอ้โห แก๊ง AI จะครองโลกครับผม ไปดิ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  AI จะครองโลกแล้วครับผม AI จะครองโลกแล้ว เอไว้หัวใครจะครองโลกแล้ว ป๊บ คือ AI มันอาจจะวิ่งตรง นะครับผม มันไม่ค่อยวิ่งอ้อมสักเท่าไหร่มันไม่ค่อยวิ่งตามทางสักเท่าไหร่ มันชอบวิ่งตรงนะครับผม เราก็ต้องทำทางให้มันตรงๆนะครับ นี่ครับ ได้เลยครับได้เลยปัตตปตกได้เลย AI จะครองโลกแล้วครับผม ดีครับอู้แรงมากเลยนะครับAI จะครองโลกแล้วครับผม AI จะครองโลกแล้วแล้วผมเอามาหลายๆคันขนาดนี้วะเนี่ย เอเวยหัวใครจะครองโลกแล้วอุ้ยครองโลกแล้วครองโลกแล้ววืนนี่เปิดไซเรนด้วยนะครับผมเปิดไฟด้วย คือคันนี้ไม่มีไฟด้านข้างนี่หว่า ไฟเลี้ยวก็ไม่มีชิบหายไอ้บ้า วิ่งบนท้องถนนได้ไงวะเนี่ยอันนี้คือออกบนถนนไม่ได้นะครับถ้าของจริงนะครับ ต้องอยู่ในโรงงานเท่านั้นล่ะแต่มันแรงมากเลยนะครับ มันแรงจริงมันแรงจริง ดูดิ นี่ครับไซเรนก็แป๊บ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 นี่ มันจะติดแบบบนรอบนะครับผม นี่โอ้โห AI จะครองโลกครับผม จังหวะนี้ ไม่มีคนขับครับ มา คันแรก AI ไปเลยคันแรกคันแรกไปเลย ว้ามา เดี๋ยวผมจัดการ คันแรกไปเลยคันแรกชึบ ชึบ ไป ไปเลยพี่ไปเลยคันแรกไปแล้วครับผมคันแรกไปแล้ว คันที่สอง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  ปึ๊บ เอาคันไหนวะเนี่ยคันนี้หรอ คันที่สองไปเลย ชึบ เอาเฮ้ยเขาได้ทีละคันเหรอ อ๋อชิบหายแล้วได้ทีละคัน ได้ทีละคันจริงดิผมไม่แน่ใจครับ เฮ้ยมันได้ไม่ได้ไม่ใช่ดิ เฮ้ยพี่รอผมด้วยดิพี่ เดี๋ยวรอผมด้วยรอผมด้วยรอผมด้วย ผมว่าเราอยู่ข้างหน้าดีกว่าเนาะ รอผมด้วยรอผมด้วยโอ้ยนี่วิ่งชิวเลยว่ะ AI นะครับโอ้โห รอเขาด้วยรอเขาด้วยรอเขาด้วย เออ รอเขาด้วยเด้รอเขาด้วย อ๋อมันทำยังไงผมยังงงกับระบบ AI อยู่นะครับคุณผู้ชมอ๋อนี่ไงเลือกรถนี่ไงอ๋อใช่ปะ โอ้จะกับรถคันไหนก็ไม่รู้เลยไม่รู้เรื่องด้วยเนี่ยโอ้ อ๋อเลือกตำแหน่งได้ด้วยว่าจากอยากจะให้มันไปไหนใช่ไหม ถ้าผมอยากให้มันมานี่อ่ะ ไม่ใช่ถ้าผมอยากให้มันมานี่อ่ะ ชึบ อ่ะ แล้วก็กดตัวอะไร กดสตาร์ทได้หรอไม่ได้เห็นไหม โอ้ อันนี้วันนี้ ปึ๊บ เดินดิ อันนี้ไม่เห็นไปเลยนะเห็นไหมโอ้ปวดหัวอีกแล้วเห็นไหม AI ผมปวดหัวจริงๆครับกับ AI หัวขวดเนี่ยไอ้พวกเนี้ย โอ้ ชึบไป เอาไม่ไปอีกเห็นไหมโอ้แล้วเมื่อกี้ยังได้อยู่เลยเอาลองเปลี่ยนอันนี้ดูดิ ชึบ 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 ไปแล้ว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  อ๋อมันจะเข้าเลนของเขาเองเลยนะครับผมจะเข้าเลนของเขาให้ด้วยนะครับ นี่ครับจะเข้าเลนของเขาด้วยนะครับผมโอ้ดีจัดดีจัดมาครับพี่ โอ้โหไม่แน่ใจว่ามันได้ทีละคันหรือว่าได้ทีละกี่คันไม่รู้นะครับผม โอ้โห AI จะครองโลกแล้วครับผม แม่ AI จะครองโลกแล้วครับคุณผู้ชมนี่ครับ รถ AI จะครองโลกแล้วผมบอกเลยอย่าชนผมนี่อย่าชนผม นี่ครับ โอ้โห AI จะครองโลกแล้วครับผม <laughs> ฮ่า AI ครองโลกครับผม AI ครองโลกจริงๆครับเอา ปึ๊บ นี่ครับ AI จะครองโลก เป็นไงล่ะ โอ้โห เด้โอ้โหสุดยอดสุดยอด นี่มาเอาแล้ว จิ๊บ นี่ครับรถ AI ครับผม นี่ครับโอ้โหไปไปไปพี่เดี๋ยวผมขับคันนี้นะเอ้ยเอา ตามมาพี่ตามมา เอามันไม่ตามมาวะ เอาแล้ว AI แม่งหลุดอีกโอ้อะไรวะแม่งยิ่งทำยากอยู่ AI น่ะ มันยิ่งทำยากอยู่คุณผู้ชม ปึ๊บ สตาร์ทจึ๊บ ไปละ ตามมาเลยพี่ ตามมาเลยตามผมมาเลยตามผมมาเลย นี่ครับโอ้โห AI จะครองโลกครับผมดี มาแล้วมาแล้วโอ้โห อันนี้เป็นการเคลื่อนย้ายครับเราก็จะปิดถนนเส้นนี้เลยนะครับแล้วก็ให้ AI วิ่งเลยนะครับ เพื่อขนส่งสินค้าแล้วกันนะครับ ตามจริงมันต้องขนส่งในโรงงานเนาะ นี่ครับ มันสุดยอดจริงๆครับผม เอ้ย โอ้โห นี่ครับมันก็จะไปเรื่อยๆของมันอะตามที่เราตั้งหมุดไว้อะ นี่ครับมันตรวจสอบว่ามีรถอยู่ข้างหน้ามันก็หยุดนะครับผม เจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ